หนึ่ง Let's go Santa
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ซานต้าสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ
อืม สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับซานต้าครับโอ้โห
ครับผม
รอยยิ้มของแฟนคลับคุณยิ้มฉ่ำมาก <laughs> เอ็นดูมากเลยสบายดีนะครับซานต้า
ครับผมสบายดีครับผม
ก่อนอื่นเชิญนั่งก่อนเลยนะฮะ
ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมแซนต้าพงศภัคนะครับ
เอ็นดู
สวัสดีทุกคนนะครับ
น่ารักมากๆอบอุ่นมากๆเลยนะ ดูแล้วใช่ไหม
เออดูแล้วพอดูบ้างไปแล้วใช่ไหมครับผม
เออ
เออ
เล็งไว้แล้วครับซานต้าว่าจะไปเป็นเจ้าของลายไหนกันบ้างอ่า
ครับผม ครับ
ได้ข่าวว่าคุณเพิ่งจะผ่านคอนเสิร์ตใหญ่มานี่
ใช่ครับผม
หายเหนื่อยหรือยัง
อ๋อ ได้เจอทุกคนเมื่อวานเอาจริงๆหายเหนื่อยแล้วครับผมนี่
นี เติมแรง่ใจถือเป็นการเติมแรงใจ
เอาจริงๆไม่เคย เออเป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลย หลังจบคอนเสิร์ต เพราะว่าเราได้เจอแฟนๆ ทุกๆคนที่แบบรู้สึก happy ที่ได้มาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับผม ไหนๆใครไปดูคอนเสิร์ตเมื่อวานบ้างครับผม
ทุกคนเลย
ทุกคนเลย
ไปกันครบเลยแฟนๆมีความสุขไหม น่ารักมากๆครับ
น่ารักมันต้องทนใช่
ต้องเลือกของที่มีคุณภาพสูง
ใช่ครับผม
ทนมือของเราหน่อย
ทนมือครับผม ยิ่งเวลาอยากถ่ายคอนเทนต์รีบๆอะไรอย่างเงี้ย เราโยนทิ้งไปเลย <laughs> ก็มีครับผม
คุณสาย hardcore เหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับผม
สุดยอด และปกติแล้วพอเราเราใช้โทรศัพท์มือถือบ่อยเนี่ย เราเปลี่ยนเคสบ่อยไหมครับ
เปลี่ยนเคสค่อนข้างบ่อยครับผมเอา
ว้าว
ใช่ คือถ้าสมมติอย่างอะตัวผมนะ อยากเท่ ผมก็จะเลือกเคสที่มันค่อนข้างเท่เนี่ย
นี
ก็จะออกไปแนว่เท่อ่า
ยิ้มตอบด้วย
ยิ่งมีตัวสนุปปี้เพิ่มความน่ารักเข้าไปก็ได้ทั้งสองเลย ได้ทั้งเท่ทั้งน่ารัก
อืม เออเนาะ
ผมว่าเออ มันเป็นการลงตัวลงตัวมากครับผม
นะครับ อันนี้พิเศษเห็นบอกว่าหมุนได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ อันนี้มีตัว gadget สนุปปี้นี่ผมชอบมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้ไหมอ่า
ครับผมอ่ะพี่ถือให้ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสามารถไหม พี่อาร์มช่วย
นี่มันสามารถเป็น
หมุนยังไงฮะ
gadget ที่สามารถหมุนได้นะครับทุกคน
อ๋อเป็นลูกเล่นมีลูกเล่นนะ
นี่ มีลูกเล่นนะ
เอ
สมมุติแบบทุกคนมารอผมแบบ
อ
ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ย
ก็หมุนพีนัทไป
เราก็ นั่งหมุนพีนัทไปหมุนระหว่างรอ
หมุนหมุนหมุนไป
เอ๊ะแซนต้าเมื่อไหร่จะมานะ รอนานจังเลย
ทุกคน เพลินจริง
ใช่เพลินจริงครับ เพราะว่า
ทีหลัง
เมื่อกี้ก่อนออกมาจากหลังเวทีผมก็นั่งหมุนอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับ
เอาละฮะ เราหมุนกันต่อนะฮะ เจอแซนต้าเราก็หมุนกันต่อได้
ผมว่าเข้ากับทุกๆคน ทุกๆคนสามารถแบบเลือกตามสไตล์ที่ตัวเอง
จริง เนาะ
ชอบได้
แล้วมันสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกได้
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะครับผมยังมี
อืม
gadget ให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับผมนี
ครั่บไหนๆก็พูดแล้วพี่ขออนุญาต
ครับ
พูดรายละเอียดสักนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ
gadget ของเรานะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Peanuts X Sheep Snoopy and the Peanuts Gang นะฮะหรือว่าจะเป็นคอลเลกชันพิเศษ
ครับผม
Exclusive เฉพาะ สี่สิบแปด สาขาของ True Shop ทั่วประเทศเท่านั้นอย่าง Cheap seventy-five Years of Peanuts Collection นะครับ Limited Edition ผลิตครั้งเดียวนะฮะ Phone Charm MagSafe Wallet นะครับ MagSafe Grip Dock นะฮะ เรียกได้ว่าขึ้นชื่อผลิตภัณฑ์ของ Cheap นะฮะ วัสดุคงทนคุณภาพสูงกันกระแทกครับ คุยต่อได้เลยครับ
ครับผม
แขกผู้มีเกียรตินะฮะ
นี่ผมยังนั่งหมุนอยู่เลยฮะ
เอ๊ะสนูปี้เนี่ยพันน้องน้องหมาจริงๆเขาเป็นบีเกิลนี่
อ่า
ได้ข่าวว่าฉายาของคุณในซีรีส์เนี่ยก็บีเกิลเหมือนกันนี่
ใช่ครับผม
มียังมีเรามีท่าเรามีแบบว่าอะไรที่เป็นท่าบีเกิลไหมฮะ โชว์สักนิดหนึ่งได้ไหม
ถ้าบีเกิลนะครับถ้าบีเกิลเอาจริงๆถ้าโพสถ่ายรูปมันก็
อ่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทันยืนได้นะฮะยืนได้ฮะ
อ่ะ หูมาหูมาครับ
ด้านหลังฮะหนึ่งสองสามโอเค
ครับผม
happy นะตัวเองนะ
happy แล้วนะ
เราก็จะขยันลาย
ครับผม
character ไหนอย่างเงี้ยฮะ
เอาจริงๆอ่ะผมมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ชอบมากเลยครับอยากอยากได้การ์ตูนเนี้ยมาอยู่ในเคสหลังโทรศัพท์ผมมาก
คือเรื่อง
โปเกมอนครับผม
เอ้ย
โปเกมอนเนี่ยผมชอบมากผมดูมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเอาจริงๆตัวการ์ตูนแต่ละตัวเนี่ยน่ารักมาก
อ่าอ่า ครับ
อย่างปิกาจูเนี่ยคิดดูถ้ามาอยู่หลังโทรศัพท์เราน่าจะน่ารักน่าดู
จริงๆ
ครับผม
เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ไหมฮะ
โอ้ยมีมีมีความมีใครจะส่งซิกมีส่งซิกเป็นไปได้ครับเดี๋ยวรอนะ
เอ้ย ครับผมรอฮะ
โอเคคอลเลกชันต่อไปเลยนะฮะ
ได้เลยครับ
มาคุยกันเฉยๆเดี๋ยวจะน่าเบื่อไม่ได้นะครับเรามี challenge นะฮะให้แซนต้าได้ทำกัน three two one action ผ่าน <laughs> ผ่านไหมทุกคน
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
อ่า
โจทย์ข้อที่สองครับคำว่าอ่อนๆสามสองหนึ่งเชิญดนตรีมันก็ใช่ด้วยเนาะอ่อนๆอ่อนๆไปแล้วขอเปลี่ยนอารมณ์ครับคีวินสามสองหนึ่งพอป่ะทุกคนพอไหมพอไหมยังไม่พอยังไม่พอวีนอีกวีนอีกเออพอไหมพอไหมเดี๋ยวก่อนยังยังแล้วนี่พิธีกรกำหมัดแล้วนะ
ผ่าน อ๋อ เมมเกือบเต็มแล้วครับผม
เมมจะเต็มนะฮะ
เมมจะเต็มแล้วฮะ
ต่อไป
ครับ
ฟังดีๆนะฮะคำนี้เด็ดมาก
เฮ้ยเด็ดมาก
sadistic
โอ้โหเด็ดจริง sadistic
สามสองหนึ่ง go เอ้ยต้องมี step อะซิงเกิลของเรานี่น่ะเออ
เออ
ได้ไหม
ได้ครับผม
คำสุดท้ายแล้วครับ
คำสุดท้าย
คล้ายๆ sadistic แต่ไปอีกนะฮะ
ไปอีก
พี่ต้า Take it off ครับ
เฮ้ยพี่ต้า Take it off
มาครับ สามสองหนึ่ง let's go คนอะไรเซลฟี่ให้คนกรี๊ดขนาดนี้ได้เนี่ย
ไม่เซลฟี่เลยครับเต้นอย่างเดียวเมื่อกี้ ครับเราเน้นเต้นฮะ
สุดยอดจริงๆได้หนึ่งครั้ง
ครับ
และเราจะต้องสลับให้ถูกต้องตามโจทย์ที่อยู่ด้านล่างซึ่งคุณไม่เห็น
อืม
ให้เร็วที่สุดครับ
คือต้องช่วยกันใช่ไหมครับผม
ช่วยกันครับ
อ่าช่วยกันนะครับ
เล่นทีละท่านนะ
เราช่วยกันนะครับผมเราไม่แกล้งกันนะครับ
เย่
นี่
<laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เราจะเริ่มเกมสลับหนึ่งครั้งครับ เชิญเลยครับแซนต้าครับ music มา
ผมผมต้องสลับก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมเลือกได้เลยนะฮะ
คือสลับ อันนี้
ช่วยได้นะ ตัวเองช่วยได้นะ
อ่ะ สลับสลับ
โอเค
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง
แต่แต่
ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวผม
อันอันนี้ต้องไปด้านเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ชอบมาก
ยังไงยังไงอ่ะ
ชอบในความพี่กรีนอัศ
สามสามโอเค
พี่กรีนอัษฎาพรแบบ พี่กรีนแบบช่วยกันได้ฮะโอ้ยนี่ไง ใครอยากได้ของมากเนี่ยของร่วงเลยเนี่ยฮะ
อ่า เราต้องอ๋อ โอเคโอเคโอเค
นี่นี่นี่
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่ไหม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 
โอเค โอ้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 โอเค ถูก ถูกแล้วฮะ ถูกแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย ยัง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 ไม่
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยววางไม่ได้วางไม่ได้
คือ เราใช้วัสดุคุณภาพนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
โอเคฮะ
ของของเราสดๆนะฮะ
ใช่ครับ
เรากับยังดิ้นได้ ยังไงยังไม่ถูกนะ
ใช่ใช่ไหมครับใช่ไหม
เออ
เอาเอาไงเอาไงถูกไหมถูกไหมครับ
ประเด็นที่บอกยังไม่ถูกเพราะว่าแฟนคลับยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะตอนนี้
คือคือยังไงนะฮะ
แต่ถูกแล้วอ่ะ
ครับ
ถูกแล้วจริงๆ
อ๋อคือหมายถึงผมต้องช่วยกับ
กับพวกเขา
กับพวกเขา
แต่ถือสามคนโอเคไหมถือว่าคุณทำโจทย์ได้แล้ว
เอาเหรอ
โอเคมากนะ
เอา
งั้นสามคนนี้ฮะปรบมือ
ผมขออีกรอบหนึ่งได้ไหมไม่ไม่ผมขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ยังอยากฟินอีกสักหน่อยเนาะ
ใช่ขอ
งั้นเราโจทย์ใหม่
ขอโทษครับขอโทษครับอย่าเดี๋ยวเรามาเล่นไปด้วยกันเนาะเรามาเล่นไปด้วยกันโอเคไหมครับโอเคนะโอเคเรามาเล่นไปด้วยกันนะ
โจทย์ใหม่ ไม่เป็นไรซานต้า อยู่กับเราบนเวทีแล้วนะครับ ทางผู้บริหารคนสำคัญทั้งสองท่าน และน้องกัน เอ้ย น้องแซนต้า เชิญเลยครับ กล้องกลางนะครับ วันนี้เป็นการจับมือกันนะครับ ไปด้วยกัน ไปได้ไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับแบรนด์สัญชาติไทยที่เราได้เห็นแล้วนะฮะว่าสินค้าของเขามีคุณภาพจริงๆ มีความพิถีพิถัน เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพที่ดีคงทน และใช้ลาย character ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ลำดับต่อไปครับผมขอเรียนเชิญคุณอัควัฒน์อัครชัยพักครับ Head of Retail Operation
แล้วก็กล้องด้านล่างด้วยครับ
กล้องไหนยกมือได้เลยนะครับให้ผู้บริหารเราเห็นนะครับขอบคุณมากครับ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ วันนี้นะฮะต้องบอกว่ามีเซเลบริตี้มาร่วมแสดงความยินดีกับการเฉลิมฉลองจับไม้จับมือกันนะฮะของ Sheep และ True อย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียวครับ แฟนคลับก็น่ารักมากๆ มาให้การสนับสนุนศิลปินที่คุณรักกันด้วย กล้องกลางก่อนนะครับ ได้แล้วส่งสัญญาณได้เลยนะครับ เรียบร้อยไหมครับ ขอเสียงปรบมือกล้องสุดท้ายนะครับ กล้องสุดท้ายครับ น่ารักที่สุดเลยครับ เป็นวันที่เราได้ยิ้มกว้าง และยิ้มนานด้วยนะฮะ <laughs> เพราะเรามีความสุขกันมากและมีความสุขกันแบบยาวนานนั่นเอง เพื่อน Snoopy and Friends อยู่กับเราบนเวทีตอนนี้ นี่คืออีกหนึ่ง character ที่ครองใจคนได้ยาวนานที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ครบรอบ Peanuts and Snoopy ด้วยความน่ารักสดใสนี้จึงไม่แปลกใจครับ ว่าทำไมเขาถึงได้ครองใจคนได้ทั้งโลกและยาวนานขนาดนี้นะครับ สดใสมาก น่ารักที่สุดเลยนะครับ Collection Peanuts X Sheep Snoopy and the Peanuts Gang จับจองกันได้นะครับ Exclusively นะฮะ ที่ สี่สิบแปด สาขาของ True Shop ทั่วประเทศ ขยับหน้านิดนึงนะครับ น้องแซนต้า เรียบร้อยไหมครับ พี่พี่สื่อมวลชน น้องแซนต้าจะอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสาม character ของเรานะฮะ Snoopy and Friends ขอบคุณมากเลยนะ น่ารักที่สุด ที่สุดที่สุดที่สุดจริงๆ ขอบคุณครับ นี่ high five กันด้วย <laughs> เอ็นดูเอ็นดู ระวังโป๊ลูก ระวังโป๊อ่ะปิดหน้าหลังเปิด <laughs> ปิดหน้าปิดหลังไปนะลูกนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ